สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับทำการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับมอเตอร์ไซค์ Honda CB 650F นะครับ โดยกรองอากาศที่เราได้มาเนี่ยผมสั่งมาจาก Shopee นะ เป็นกรองอากาศ ที่จะทำจากสแตนเลสนะครับ เป็นกรองอากาศสแตนเลสนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นกรองกระดาษแต่กรองผ้านะฮะ เราจะเปลี่ยนทิ้งเลยคันนี้เนี่ยขับมา 30,000 โลแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ข้อดีของกรองสแตนเลสตัวนี้เราสามารถถอดมาเป่าแล้วก็ล้างน้ำตากให้แห้งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนใช้งานกันดูนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นต้องถอดเจ้าตัวชุดสีด้านข้างเนี่ยทั้งสองฝั่งออกก่อนนะครับ โดยขั้นตอนเนี่ยไม่ยากเลยก็จะมีการถอดน็อตทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จุดแรกคือจุดนี้นะครับ จุดที่1นะครับ จุดที่2จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ นี่จะเป็นน็อตตัวที่2นะครับ และน็อตตัวที่2ตรงนี้นะฮะ น็อตตัวที่3จะอยู่ด้านหน้า ตรงนี้นะฮะ สังเกตเห็นไหม ถอดน็อตทั้งหมด 3 ตัวแล้วสามารถดึงชุดสีข้างออกมาก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะฮะ ก็ step ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราถอดชุดสีด้านข้างออกมาได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นน็อตตัวยึดถังตรงนี้นะครับ จะมี2ฝั่งเลยนะครับน็อตยึดถังตรงนี้นะ เราต้องถอดตัวน็อตยึดถังออกก่อนเพื่อให้เรายกถังขึ้นได้ เพราะว่าเจ้าตัวกรองอากาศเนี่ยมันจะอยู่ใต้ถังน้ำมันเราเลยนะครับ วิธีการคือน็อตตัวนี้เราใช้เบอร์ 10ขันได้เลยนะครับ ใช้เบอร์ 10ขันออกนะครับ เสียงโคตรช่าง โอเค ขันออกได้เลย ถอยมา น็อตตัวนี้มันจะยาวหน่อย โอเค เรียบร้อย หลังจากเราถอดน็อตตัวยึดกับถังนี้แล้วเนี่ย เราจะทำการยกถังขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นตัวกรองอากาศด้านในตัวนี้กรองอากาศจะอยู่ด้านในนี้ฮะ เห็นไหม เราต้องหาอะไรมาค้ำไว้ นะครับ โอเค เราต้องค้ำถังให้ แข็งแรง โอเค แล้วเราก็ทำการถอดไล่ถอดน็อตตัวนี้เลย มีน็อตอยู่ทั้งหมด เรามาดูกันครับ ประมาณ 4-5 ตัว โอเคครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ พอเราถอดน็อตทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 8 ตัว แล้วก็จะมีตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ ที่อยู่กับตัวด้านบนกรองเนี่ย เราต้องกดตัวนี้ลงไปก่อนนะ อันดับแรกกดให้มันแก๊กก่อน แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมา นี่มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ เราถึงยกตัวนี้ออกมาได้นะครับ หลังจากนั้นเรายกตัวนี้เปิดออกมาได้เลย นะครับ เราก็จะเห็นกรองอากาศด้านใน นะฮะ โอเค หลังจากเราถอดตัวหม้อนี้มันออกมาแล้วเนี่ย เรายกลงมาดู นะ เราสามารถถอดกรองตัวนี้ออกได้เลย นะครับ สังเกตดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ โอ้โห น่าใช้งานมายาวนะครับ ไส้ล้มแล้วก็ฝุ่นคลักมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกรองใหม่ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองใหม่ใส่เข้าไป นะครับ ครับหลังจากเราถอดกรองขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็หาผ้าชุบน้ำเนี่ยมันหมาดนะ มาเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เราจะใส่ก่อนพวกคราบฝุ่นเก่าๆนะครับผ้าชุบน้ำมันหมาดแล้วเช็ดได้เลย ก่อนทำการใส่กรองอันใหม่ลงไปนะครับ จากเช็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราจะเอากรองอันใหม่ที่เราสั่งมานะครับมาใส่เข้าไปได้เลย นะครับวางไว้ตรงร่องพอดีเลยตรงรุ่นนะครับหลังจากนั้นเราก็ขันน็อต2ตัวเข้าไป นะฮะตัวแรกจะอยู่ฝั่งนี้ ขันเข้าไปได้เลยนะครับมีแค่2ฝั่ง นะฮะ น็อตเนี่ยแค่ตึงมือพอนะครับไม่ต้องอัด นะฮะโอเค หลังจากใส่กรอง2ตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะเอา ฝาครอบกรองตัวนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ นำมาประกบเข้าได้เลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตทั้งหมดจะมีน็อตทั้งหมด8ตัวนะครับ โอเคให้ขอบมันสนิทอย่างนี้แล้วก็ทำการเริ่มไขน็อตได้แล้วก็อย่าลืมเสียบเจ้าตัว ปลั๊กกรองอากาศตัวนี้ด้วยนะฮะ ทำการเสียบเข้าไปได้เลย โอเคครับเดี๋ยวต่อไปทำการไขน็อตได้เลยนะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนกรองอากาศนะ CB 650F นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขี่กันดูว่า รอบแล้วก็ กำลังมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันดู นะครับ โอเคไป รู้สึกว่าอาการกระตุกเนี่ย เวลาสตาร์ทรถใหม่ๆเนี่ยหายไปเลยนะครับ เวลาเข้าเกียร์แล้วก็ออกตัว ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างใช้ได้ ใครดูคลิปก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ กดถูกใจด้วยครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ